หนักไอ้เหี้ยเพื่อนมึงอะ
อ่ะ ก็วันนี้ผมก็จะมาแจก ReShade นะครับ เป็น ReShade อ่า
ดำนะสีดำนะ
ตัว ReShade การ์ตูน
พี่แจ๊คพี่แจ๊คคืนให้ผมได้คืนพี่จูนให้ผมใหม่ได้ปะผมเอาไป
ภาพการ์ตูนตัวนี้เลยนะครับผมนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแต่กู
ก็ จะเป็น ReShade ที่เขาขายๆกันนะครับ ผมก็จะมาแจกนะครับ เป็นแบบแจกฟรีเลยก็คือ เข้ามาที่ดิสผมใช่ปะเข้ามาปุ๊บผมจะแจกกดรับยศก่อน อ่ะกดรับยศ แล้วเราก็จะได้ยศยศมานะครับ ให้มาที่ห้องแจก ReShade นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ อ่ามันจะขึ้นอย่างนี้ครับ ให้กดดาวน์โหลด แต่ของผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นอันนี้นะครับผมนะ นี่นะครับ จะเป็น ReShade การ์ตูนก็ให้กดแยกไฟล์ออกมานะครับ ก็ได้ ReShade นะครับ กดเข้าไป ไอ้พวกนี้ก็อย่าไปสนใจนะครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ที่เอาไว้เข้า ReShade นะครับ อันนี้ก็กดเข้าไปนะครับ อ่ะ เราจะเจอนี้ใช่ไหมครับ ให้เรากดข้างบนปุ๊บ กด Ctrl C แล้วก็กดปุ่ม Home แล้วก็วางนะครับ ปุ๊บ อ่ะ มันก็จะขึ้นนี้มา ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าก็นั่นแหละ ก็ถ้าไม่ได้ใช้ก็คือภาพมันก็ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใช้ก็ภาพก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็ใครอยากได้ก็เข้ามาในใน Discord นะครับ ใน Discord ผมแจกของโหดๆเยอะนะครับ อ่าเนี่ยครับยศใครได้ยศแชร์ก็จะได้ครับ โมคิว CMD Hyper อ่า ทีม อีโม นะครับ แล้วก็ออกตัวไวหมัดนิ่งนะครับ เอ้ย ตัวไวออกหมัดนิ่งนะครับ ก็เข้ามากันเยอะๆนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ CMD กันครับ